สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสรุปการแข่งขันของนุสราต้อมคำซึ่งเป็นการแข่งขันในวีคที่ 4 นะคะ ที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ โดยวันนี้ทีมของนุสราลินาแฮนนะคะ เจอกับทีมฮิลลี่ซึ่งอันดับจะต่ำกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าเมื่อเริ่มเล่นกันที่เซตแรกกลายเป็นว่าฮิลลี่เนี่ยทำได้ดีกว่า จบเซตชนะเซต1ไปก่อนด้วยสกอร์ 25-15 แต่มาเริ่มเซตที่ 2 ถึงแม้ว่าจะเล่นค่อนข้างจะสูสีนะคะ แต่ว่าทีมลินนาแฮนของนุสราก็สามารถแก้เกม และก็เอาชนะไปได้ในเซตที่ 2 ด้วยสกอร์ 25-22 นะคะ ส่วนเซตที่ 3 นี่ก็เริ่มต้นมาสูสีใจหายใจคว่ำคอยลุ้นอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าในที่สุดเล่นกันไปได้แก้เกมกันไปขอเวลานอกกันไป ทีมของนุสรานะคะลินนาแฮนก็ทำได้ดีกว่า และในที่สุดถึงแม้จะแข่งกันสูสีมาตลอดในเซตที่ 3 นะคะ แต่ว่าทีมนุสราทีมลินาแฮนก็ปิดสกอร์ไปได้ด้วย 26-24 นะคะ ก็ชนะไป 2-1 เซตค่ะสำหรับวันนี้ลุ้นมากๆ แต่ว่านุสราก็ทำได้นะคะ ทีมของนุสราลินาแฮนก็ชนะไปได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ